เรื่องบุรุษเคราแดงผู้ฆ่าโจร ดังได้สดับมาโจร 499 คน ทำกรรมมีการปล้นชาวบ้านเป็นต้น สำเร็จความเป็นอยู่แล้ว ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งมีตาเหลือกเหลือง มีเคราแดงไปยังสำนักของโจรเหล่านั้นกล่าวว่า แม้เราจักเป็นอยู่กับพวกท่าน ทีนั้นพวกโจรแสดงบุรุษนั้นแก่หัวหน้าโจร แล้วกล่าวว่า ชายแม้นี้ปรารถนาจะอยู่ในสำนักของพวกเรา ครั้งนั้นหัวหน้าโจร แลดูบุรุษนั้นแล้วคิดว่า บุรุษผู้นี้กักขละนัก สามารถในการที่จะ ตัดนมของแม่ หรือนำเลือดในลำคอของพ่อออกแล้วกินได้ จึงห้ามว่ากิจคือการอยู่ในสำนักของพวกเราสำหรับบุรุษนี้ไม่มี บุรุษนั้นแม้ถูกหัวหน้าโจรห้ามแล้วอย่างนั้นก็ไม่ไป บำรุงศิษย์คนหนึ่งของหัวหน้าโจรนั้นนั่นแล ให้พอใจแล้ว โจรนั้นพาบุรุษนั้นเข้าไปหาหัวหน้าโจรแล้วอ้อนวอนว่า นายผู้นี้เป็นคนดีมีอุปการะแก่พวกเรา ขอท่านจงสงเคราะห์เขาเถิด ให้หัวหน้าโจรรับไว้แล้ว ภายหลังวันหนึ่ง พวกชาวเมืองร่วมกันกับพวกราชบุรุษจับโจรเหล่านั้นได้ จึงนำไปสู่สำนักของพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยทั้งหลาย พวกอำมาตย์สั่งบังคับการตัดศีรษะของโจรเหล่านั้นด้วยขวาน ลำดับนั้นพวกชาวเมืองปรึกษากันว่า ใครหนอแลจักฆ่าโจรเหล่านี้ แสวงหาอยู่ ไม่เห็นใครๆผู้ปรารถนาเพื่อจะฆ่าโจรเหล่านั้น จึงพูดกับหัวหน้าโจรว่า ท่านฆ่าโจรเหล่านี้แล้วจักได้ทั้งชีวิตทั้งความนับถือทีเดียว ท่านจงฆ่าโจรเหล่านั้น แม้หัวหน้าโจรนั้นก็ไม่ปรารถนาจะฆ่า เพราะความที่พวกโจรนั้นอาศัยตนอยู่แล้ว พวกชาวเมืองถามโจร 499 คนโดยอุบายนั้น แม้โจรทั้งหมดก็ไม่ปรารถนาแล้ว พวกชาวเมืองถามนายเคราแดง ผู้มีตาเหลือกเหลืองนั้น ภายหลังโจรทั้งหมด นายตัมพะทาธิกะนั้นรับคำว่าดีละ แล้วฆ่าโจรทั้งหมดนั้น ได้ทั้งชีวิตทั้งความนับถือแล้ว พวกชาวเมืองนำโจร500คนมาแต่ ทิศทักษิณแห่งเมืองแล้วแสดงแก่พวกอำมาตย์โดยอุบายนั้น เมื่อพวกอำมาตย์นั้นสั่งบังคับให้ตัดศีรษะโจรเหล่านั้น จึงถามตั้งแต่หัวหน้าโจรเป็นต้นไป ไม่เห็นใครผู้ปรารถนาจะฆ่าจึงถามว่า ในวันก่อนบุรุษหนึ่งฆ่าโจร500คนแล้ว บุรุษนั่นอยู่ที่ไหนหนอแล เมื่อชนทั้งหลายตอบว่าพวกข้าพเจ้าเห็นเขาแล้วในที่ชื่อโนน จึงให้เรียกเขาแล้วสั่งบังคับว่า ท่านจงฆ่าโจรเหล่านี้ ท่านจะได้ความนับถือ นายตัมพะทาธิกะ นั้นรับว่าดีละ แล้วฆ่าโจรเหล่านั้นได้ความนับถือแล้ว ครั้งนั้นชาวเมืองเหล่านั้นปรึกษากันว่า บุรุษคนนี้ดี พวกเราจะทำเขาให้เป็นคนฆ่าโจรประจำทีเดียว ดังนี้แล้วจึงให้ตำแหน่งนั้นแก่เขา กระทำความนับถือแล้ว นายตัมพะทาธิกะนั้นฆ่าโจรคราวละ500 500ซึ่งเขานำมาแต่ทิศปัจจิมบ้างทิศอุดรบ้าง เขาฆ่าโจรสิ้น 2,000 คน ซึ่งนำมาแต่ทิศทั้งสี่ด้วยอุบายอย่างนั้น จำเดิมแต่นั้นเมื่อฆ่ามนุษย์ที่เขานำมาคือคนหนึ่งสองคน ทุกวันทุกวัน ได้กระทำโจรฆาตกกรรมสิ้น55 ปี ในเวลาเป็นคนแก่ เขาไม่อาจจะตัดศีรษะด้วยการฟันทีเดียวได้ ต้องฟัน 2-3 ที ทำให้มนุษย์ทั้งหลายทรมาน พวกชาวเมืองคิดกันว่า คนฆ่าโจรแม้อื่นจะเกิดขึ้น ผู้นี้ทำมนุษย์ทั้งหลายให้ทรมานเหลือเกิน จะต้องการอะไรด้วยผู้นี้ จึงถอนตำแหน่งนั้นของเขาเสีย นายตัมพะทาติกะนั้น กระทำโจรฆาตกกรรมอยู่ในกาลก่อน จึงไม่ได้กิจอย่างนี้คือ การนุ่งผ้าใหม่ การดื่มยาคูเจือน้ำนมที่ปรุงด้วยเนยใสใหม่ การประดับดอกมะลิ การทาด้วยของหอม ในวันที่ถูกออกจากตำแหน่งเขากล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงให้ยาคูเจือน้ำนมแก่เรา แล้วให้คนถือผ้าใหม่ระเบียบดอกมะลิ และเครื่องทาไปยังแม่น้ำ อาบน้ำแล้วนุ่งผ้าใหม่ประดับดอกไม้ มีตัวทาด้วยของหอมมาสู่เรือนนั่งแล้ว ทีนั้นชนทั้งหลายวางยาคู เจือน้ำนมที่ปรุงด้วยเนยใสใหม่ ข้างหน้าของเขาแล้ว นำน้ำสำหรับล้างมือมา ในขณะนั้นพระสารีบุตรเถระออกจากสมาบัติ พิจารณาทางเที่ยวภิกษาของตนว่า วันนี้เราควรไปที่ไหนหนอแล เห็นยาคูเจือน้ำนมในเรือนของนายตัมพะทาธิกะนั้น จึงใคร่ครวญว่า บุรุษนั้นจักทำการสงเคราะห์เราหรือหนอแล รู้ว่าเขาเห็นเราแล้วจักทำการสงเคราะห์แก่เรา ก็แลกุลบุตรนี้ ครั้นกระทำแล้วจักได้สมบัติใหญ่ จึงห่มจีวรถือบาตรแสดงตนยืนอยู่ที่ประตูเรือนของนายตัมพะทาธิกะนั้นนั่นแล นายตัมพะทาธิกะนั้น พอเห็นพระเถระก็มีจิตเลื่อมใส คิดว่า เรากระทำโจรฆาตกกรรมมานาน เราฆ่ามนุษย์เสียเป็นอันมาก บัดนี้ในเรือนของเราตกแต่งยาคูเจือน้ำนมไว้ แลพระเถระก็มายืนอยู่ที่ประตูเรือนของเรา เราถวายไทยธรรมแก่พระผู้เป็นเจ้าเสียในเวลานี้ก็ควร ดังนี้แล้วจึงนำยาคูที่วางไว้ข้างหน้าออกไปแล้ว เข้าไปหาพระเถระ ไหว้แล้วนิมนต์ให้นั่งภายในเรือน เกลี่ยยาคูเจือน้ำนมลงในบาตร ราดเนยใสใหม่แล้ว ได้ยืนพูดกับพระเถระอยู่ ทีนั้นความอยากดื่มยาคูเจือน้ำนมเกิดมีกำลัง เพราะเขาไม่เคยได้แล้วสิ้นเวลานาน พระเถระรู้อัธยาศัยของนายตัมพะทาธิกะนั้น จึงพูดกับเขาว่าอุบาสกท่านจงดื่มยาคูของตนเถิด เขาให้พัดในมือแก่ผู้อื่นแล้วดื่มยาคูเอง พระเถระพูดกับบุรุษผู้พัดว่า ท่านจงไปจงพัดอุบาสกเถิด เขาอันบุรุษนั้นพัดอยู่ ดื่มยาคูเต็มท้องแล้วมายืนพัดพระเถระ ได้รับบาตรของพระเถระผู้กระทำ ภัตตกิจเสร็จแล้ว พระเถระเริ่มอนุโมทนาแก่เขาแล้ว เขาไม่อาจกระทำจิตของตนให้ไปตามธรรมเทศนาของพระเถระได้ พระเถระสังเกตได้จึงถามว่า อุบาสก เหตุใดท่านจึงไม่อาจทำจิตให้ไปตามธรรมเทศนาได้ ตัมพะทาธิกะเรียนว่าท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทำกรรมหยาบช้ามาสิ้นกาลนาน มนุษย์เป็นอันมากถูกข้าพเจ้าฆ่าตาย ข้าพเจ้ามัวระลึกถึงกรรมของตนนั้นอยู่ จึงไม่อาจทำจิตให้ไปตามเทศนาของพระผู้เป็นเจ้าได้ พระเถระคิดว่าเราจักลวงบุรุษนั้น จึงพูดว่าก็ท่านได้กระทำตามชอบใจตน หรือถูกคนอื่นให้กระทำเล่า ตัมพทาธิกะเรียนว่าท่านผู้เจริญ พระราชาให้ข้าพเจ้าทำ พระเถระจึงกล่าวว่า อุบาสกเมื่อเป็นเช่นนั้น อกุศลจะมีแก่ท่านอย่างไรหนอ อุบาสกเป็นคนธาตุทึบ ถูกพระเถระกล่าวอย่างนั้น มีความสำคัญว่า อกุศลไม่มีแก่เรา จึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญถ้ากระนั้น ขอท่านจงกล่าวธรรมเถิด อุบาสกนั้นเมื่อพระเถระทำอนุโมทนาอยู่ มีจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ฟังธรรมอยู่ ยังขันติเป็นไปโดยอนุโลมแก่อริยสัจ ภายในแห่งโสดาปัตติมรรคให้บังเกิดแล้ว แม้พระเถระกระทำอนุโมทนาแล้วก็หลีกไป นางยักษิณีตนหนึ่งมาแล้วด้วยเพศแห่งแม่โคนม ขวิดที่อกอุบาสกผู้ตามส่งพระเถระหน่อยหนึ่งแล้วกลับอยู่ให้ตายแล้ว อุบาสกนั้นกระทำกาละแล้วก็บังเกิดในดุสิตบุรี ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า บุรุษฆ่าโจรกระทำกรรมหยาบช้าสิ้น55 ปี พ้นจากกรรมนั้นในวันนี้แล ถวายภิกษาแก่พระเถระก็ในวันนี้เหมือนกัน กระทำกาละก็ในวันนี้นั่นแล เขาบังเกิดในที่ไหนหนอแล พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยถ้อยคำอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยถ้อยคำชื่อนี้ จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุรุษนั้นบังเกิดในดุสิตบุรี ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพระเจ้าข้าพระองค์ตรัสอะไร บุรุษนั้นฆ่ามนุษย์เท่านี้สิ้นเวลาเท่านี้ แล้วบังเกิดในวิมานดุสิต พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย บุรุษนั้นได้กัลยาณมิตรผู้ยิ่งใหญ่ เขาฟังธรรมเทศนาของสารีบุตร ยังอนุโลมญาณให้บังเกิดแล้วเคลื่อนจากโลกนี้แล้ว บังเกิดในวิมานดุสิต ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บุรุษผู้ฆ่าโจรในเมืองฟังธรรมเป็นสุภาษิตแล้วได้อนุโลมขันติ ไปสู่เทวโลกชั้นไตรทิพย์ ย่อมบันเทิงใจ เหล่าภิกษุกราบทูลว่าพระเจ้าข้า ธรรมดาอนุโมทนากถามีกำลัง บุรุษนั้นกระทำอกุศลกรรมไว้มาก เขายังคุณวิเศษให้บังเกิดด้วยเหตุเท่านั้นอย่างไรได้ พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอย่าถือประมาณแห่งธรรมที่เราแสดงแล้ว ว่าน้อยหรือมาก เพราะว่าแม้วาจาคำเดียว ที่อาศัยประโยชน์ประเสริฐโดยแท้ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า สหัสสะมะปิเจวาจาอนัตถปดสันหิตา เอกังอัฏฐปดังเสโย ยังสุตตวาอุปสัมมติ หากวาจาแม้ตั้งพันไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ไซ บทที่เป็นประโยชน์บทเดียว ซึ่งบุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ประเสริฐกว่า ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล